เร็วแฟรี่ช่วยด้วยช่วยด้วยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วห้ามเร็วห้ามเร็ว
Happy Fairy Much.
ใครเอาอะไรมาส่งนะ อะไรอะลูก ไหนเขาเขียนว่าของใคร ของแฟรี่นี่นา ไหนหยิบไปแกะกัน หยิบไหวไหม ไม่หนักเหรอคะ อะไรอะหนักปะ หนักปะ ไม่หนักเหรอ
มันเบา
เบาเหรอคะ
มันเล็ก
มันเล็กเหรอลูก
เพราะมูแพ้มันเบา
โอเค ไหน มันคืออะไรนะ ขอดูหน้ากล่องหน่อยเขาเขียนว่า The King Farm Butterfly and Insects ฮะ
จะว่าอันตรายเช่นถอนว้าว
ใช่ อ่านออกเหรอ จริงอ่ะ อ่านหนังสือออกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
เชื่อ พี่
ฮะ หยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
พ่อแม่มันไม่ใช่ด้วยเนื้อ
ไหน ฮะ มันไม่ใช่ไส้เดือนลูก มันคือหนอน
มันไม่มีหนอนมันเจ็บ
มันคือหนอน
มันมีเยี่ยมเยี่ยม
แหลมๆมันคือขนของหนอน มันคือหนอนชื่อว่า ปีกไข่ใหญ่
มันน่ากลัว
มันไม่น่ากลัว มันน่ารัก อ่ะไหนลองจับดิ ลองจับดิ
มันมีเยี่ยมเยี่ยม
ว้าย <laughs> ไม่คันนะ อุ้ย หล่นไปแล้ว
มันจะออกแล้วแม่มันออกไปแล้ว
นี่ไง น่ารักจะตาย
ทำไมอยู่อันนี้เถอะเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันตาย
มันไม่ยอมไปอ่ะ
แม่มันไม่ยอมไปอ่ะ ไม่จับไหม
จับปะ
ไม่เอา
จับปะ อ่ะทีนี้เราก็ปิดฝาให้น้องๆ
อะไรหนูจะช่วยมีอีกเพราะหนูชอบมาก
จริงเหรอแฟรี่ชอบมากเลยเหรอ อย่าทำน้องตายนะ ทำได้ไหม ดูแลได้ไหม ให้น้องไปผีเสื้อสวยๆแล้วเราเอาไปปล่อยกันนะ เอาไปปล่อยที่สวนนะคะ โอเค
เอาไปปล่อยที่บ้านหนู
ได้เหรอ ให้มันบินในบ้านเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวมันตาย มันต้องไปอยู่ที่ธรรมชาติ มันต้องไปกินใบไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงต้นไม้อยู่ตรงนี้
หนูจะเลี้ยงมันไปตลอดอย่างเงี้ยเหรอลูก ไหวเหรอ แล้วถ้าวันหนึ่งมันตายหนูจะเสียใจไหมคะ
ไม่เสีย
หรอ จริงอะ สุดยอดเลย มันกินกันเก่งมากเลย นี่คือวันที่2ของการเลี้ยงหนอนของแฟรี่นะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดกล่องแล้วนะคะเราก็จะทำการย้ายหนอนเข้ามาอยู่ในกล่องแฟรี่จัดบ้านให้หน่อยเอาสีเขียวๆย้ายเข้าไปในกล่องถือดีๆนะ เอาเข้าไปวางเลย เยี่ยมมาก วางอาหารหนอน วางได้เลยวางได้เลยไม่ต้องกลัวทับ ใช่ ต่อมา เอาน้องๆย้ายมากล่องนี้ หยิบเลยหยิบเลย เอ๊ะ <laughs> หมดแรงเลยเหรอ เอามาสิ
มันกินได้ด้วยอ่ะ
กินยังมันกินยัง
มันกินอยู่
ว้า
ฉันนี้
ขอดูหน่อยดิ
ฉันน่าอยากกินนะ
เหรอ
อยากจับ
จับสิ
จับได้ด้วย เฮ้ยมันเริ่มไปแล้วอะพอหยุดจับมันเริ่มไปแล้ว มันเริ่มมีแย่แล้ว
เหรอไหนจับใหม่สิ
มันทำแบบนี้
ทำแบบไหนนะ ด็อกแดกด็อกแดกเหรอ ไหนคนไหนกินอีก ใช่ปะ
ไหน
นี่ไงคนนี้กินข้าวอยู่
แต่ไม่ใช่ไม่ไปกินข้าวอ่ะ
อิ่มเหรอ
ใช่ บ๊ายบาย มันมีหนอนอยู่อ่ะ
ก็ใช่นะสิก็มันก็มีหนอนนะสิ เอาเร็ว
ทำให้ มันจะออกมา
ไม่กลัวหรอก
มันจะออกมา
ให้ออกเลยอันนี้ไงเอาดันตกลงไปให้อ่ะ
เอาเร็ว
แฟนนี่ถือเข้าไปเลย ใส่กล่องนี้อ่ะเอาเลื่อนมาให้ใกล้ๆอ่ะ
ยกขึ้นมาเลย
เก่งมาก
ทำเบาๆ
เบาๆเดี๋ยวมันตาย
หมดยัง เด็กตัวนึงทำไงอะทำไงอะ
อีกตัวหนึ่งแฟรี่หยิบขึ้นไปสิ
ทำไมอะ ต้องทำเอง
เก่งเอ้ย
นี่ไงเห็นไหมทำได้แล้ว เอายังไงดีสะบัดเลยเหรอเย้ ทำได้แล้วเอาอาหารให้เขาหน่อย
ให้ด้วย
ใช่
มันมีหนอนเยอะมาก
7 ตัวไง
มันจะทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้ไหมคืออะไร
มันจะ ทำได้
ทับได้ทับได้ หนูพยายามทำให้มันไม่ทับสิ ได้แล้วนี่ เย้ ทำไงต่อคะ ปิดฝาเหรอ วันนี้ให้แฟรี่ทำความสะอาดกล่องเองด้วย ไหนตอนแรกต้องทำยังไงคะ ทำไมทำท่ากล้ากล้ากลัวกลัว ถูกแล้วถูกแล้วอุ้ยออกมาตั้ง4ตัวแน่ นี่วันที่4แล้วนะเมื่อไหร่มันจะเป็นดักแด้เนี่ย อุ้ยคนนี้มาสูงมากเลย จะหนีเหรอจะหนีเหรอเร็วแฟรี่ช่วยด้วยช่วยด้วยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วห้ามเร็วห้ามเร็ว
มันจะไปแม่จับให้น้องแม่จับ
เสียใจเหรอถ้าน้องไปแล้วเป็นยังไงอ่ะหนูจะเสียใจเหรอลูก เสียใจเหรอ โอ้ มากลับบ้านก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ อ่ะทีนี้เราก็ทำความสะอาดกล่องกันนะคะ ล้างกล่อง อุ้ย เอาให้สะอาดเลยนะเททิ้งด้วยเททิ้งด้วย เทใส่ตัวเองไหมเนี่ย
เท หนูไม่เท
เขย่าเขย่าหน่อย เททิ้งเททิ้ง เยี่ยมมาก
เอาไหม
พอละค่ะเสร็จอาทิตย์นี้ก็ไปเช็ดกล่องแล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายหนอนมาอยู่กล่องนี้กันไป
หนูทำเองเลย
เก่งมาก เอาทางไหนดี ทางนี้ก็ได้ เอาไว้ให้หนอนมันเดินไปเดินมา ได้หมดเลยลูก แล้วก็สุดท้ายย้ายหนอนทีละตัว <laughs> เก่งมาก
มีเจน
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง นี่ค่ะตอนนี้ มีหนอนตัวหนึ่งนะคะกำลังกลายเป็นดักแด้แล้วค่ะ ตอนแรกคือเห็นแบบมีหัวหลุดอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมีหัวหลุดอยู่ ตกใจนะว่ามีตัวขิด แต่จริงๆแล้วคือ มันกำลังเข้าสู่การเป็นดักแด้นั่นเอง เมื่อเช้ายังแบบยังไม่มีวี่แววเลยอะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่5นะคะก็มีอีกหนึ่งตัว กลายเป็นดักแด้เพิ่มหนอนอึเยอะมากเลยไหม
ไม่หน่อย หนูพูดได้เอง
หนูเพิ่งย้ายเองใช่ไหม มันอึเยอะมากเลยเนาะ
หนูพูดได้เอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บ
มันจะเป็นแบบได้อยู่
อุ้ยเพื่อนไปแกล้งอะ
พูดชื่อ
คนเนี้ย
พูดไหน
นี่ไงไอ้เจ้าตัวใหญ่เนี่ย ไปเดินชนเพื่อนอยู่นั่นน่ะ
พูดชื่อ
เฮ้ยคนนี้มาอีกแล้วคนนี้มาเพิ่ม
มาเที่ยวเหรอ
มาหาเพื่อน
เพราะว่าอยากเล่นเหรอ
อยากเล่นกับเพื่อนแล้ว วันที่6ของการเลี้ยงหนอนนะคะ ตอนนี้ก็ ขิดไปแล้ว3ตัว น้องไปที่ชอบที่ชอบแล้วนะคะ วันที่8นะคะ มีหนอนตายเพิ่มอีก1ตัว แล้วก็ตัวที่เห็นแต่หัวเนี่ยก็คือ มันเข้าดักแด้แล้ว และตอนที่หนอนตัวนี้กำลังจะเข้าดักแด้เป็นตัวที่3นะคะ ก็ถ่ายทันพอดีเลย ก็จะเห็นว่ามันกำลังดุกดิกดุกดิกอยู่ ซึ่งต้องบอกว่า 5 นาทีก่อนหน้านี้นะคะ มันยังเป็นตัวหนอนห้อยหัวอยู่เลย แล้วก็เผลอแป๊บเดียวเนี่ย หันมาอีกทีคือกำลังชักใยแล้วก็เข้าดักแด้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ และตอนนี้นะคะสรุปก็คือจากหนอน 7 ตัวก็ตายไปแล้ว 4 สามารถเข้าดักแด้ได้ 3 ตัวนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ยก็คือเราก็ได้มีการย้ายดักแด้ทั้ง 3 ตัวนะคะ เอาไปไว้ในตะกร้าที่มีความกว้างแล้วก็สูงมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าตอนที่เขาเนี่ยกลายเป็นผีเสื้อจะได้สามารถสยายปีกได้ค่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือแมวที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยแหละค่ะ เข้าไปกวนในตะกร้าดักแด้จนทำให้ดักแด้เนี่ยหลุดแล้วก็ตายไป2ตัวค่ะ ผีเสื้อออกมาแล้ว ออกมาตอนที่เราไม่อยู่ด้วยก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเลย <laughs> กลัวหนีกลัวหนี
สวยจังเลย
มันจะเป็นผีช่วยสีแบบหรอ
สวยไหม
ก็หนูเลือกเองอะสีแบล็คอะ
ทำไมอันนี้ยังไม่แต่เป็นผี
เดี๋ยวรอก่อนดี
เอามาแต่จีอ่ะ
ดุกดิกไง
เอามาแต่ตายอ่ะ
เบาๆนะ
แล้วมาแต่ตายอ่ะ
ชอบไหม
บอกปิดไว้สิ
ระวังขาค่ะ นี่คือดักแด้ที่ปริแตกออกมา แล้วก็เลอะอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยข้างล่าง นี่ อันนี้คือตัวใหญ่มาก
เลือดแดดเดียว
แต่ตอนสมัยเขาเป็นหนอนนะตัวนี้คือใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวว่าฉันนี้ตาย
ให้
ใหญ่
แล้ว
ดูเช็ดมือ
เลยอะ ใหญ่มากตัวนี้ แล้วก็ ตัวที่นอนอยู่ที่พื้น2ตัวนี้ก็คือ เพิ่งหลุดมาเมื่อเช้านะคะ หมายถึงว่าแมวอะทำหลุดมาจากเชือกก็ ตายแล้ว นี่ ไม่บินโชว์หน่อยหรอ เมื่อกี้ยังบินอยู่เลยอู้ ไปแล้วจ้า <laughs> ไปแล้วจ้า กลับมายังไงอ่ะอุ้ยตัวใหญ่จริง
บินได้บินได้ มาบินได้
ทำไงอ่ะ
แล้วทำไงต่อ
บินกลับบ้านได้
ทำไงได้อ่ะ
สวยมากเลยเนาะ อยากบินแย่แล้วแหละ เหมือนรอมาทั้งวันอ่ะ แล้วเราก็กลับบ้านดึกกับวันเนี้ย
เราก็ออกไปบ่าย 3แล้วนะ
สวยอะ สวยอะ
แล้วเราจะกลับจับไง
ไม่รู้ เฮ้ยยิ้มหวานเลยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยเธอทำหน้าเกรงมากเลย ยิ้มหวาน อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
แฟรี่มีผีเสื้อเกาะแขนด้วย เอ๊ะ มองกล้องพ่อเลยลูก
ไปลิยิ้มหน่อย ยกผีเสื้อขึ้นมาโชว์หน่อย
ค่อยๆยกผีเสื้อขึ้นมาโชว์พ่อหน่อย
เนี่ยแต่มันเนี่ย
ไม่หล่นหรอกค่ะเขาบินได้ลูกไม่ต้องกลัว
มันบินได้
ก็เขาเป็นผีเสื้อนี่นะ
ผีเสื้อ ผีเสื้ออยากออกไปข้างนอกอยากออก
อยากออกไปข้างนอกแล้วแน่เลย
มันอยากเดินอยาก
<laughs>
แล้ว
นู่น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  ตอนนี้เราก็จะมาปล่อยน้องผีเสื้อนะคะ ก็คือปล่อยในบ้านเราเองนี่แหละ อ่ะแฟรี่
ไปได้เลยผีเสื้อ
สั่งอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะ เฮ้ย ขยายปีกแล้ว สวยมากเลยลูก
ยังไม่เห็นเลยนะ
ไม่ยอมยิ้มไม่ยอม
สงสัยจะไม่ไปไหนแล้วมั้ง
สงสัยขออยู่กับแฟรี่ไปตลอดแน่เลย ตัวขยายปีกหน่อยสิ
เราไม่เอาแล้วอะถ้ามันปล่อยไป
เขาไม่ไปอ่ะเขาอยากอยู่
เขาไม่ไป
เขาชอบเรา
เอาไปแล้วใช่บ้างไหม มันไม่ลงไป
<laughs> แฟรี่แบมือดิเขาอยากเดินบนมือ
ไปหน่อย อยากจับ
เอาดิเบาๆนะ
ไปตัวใหญ่
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เอาบ๊ายบายน้องหน่อย
น้องอยู่ไหน
นู่นเห็นปะ นี่ไง ไปแล้ว
บ๊ายบาย Happy Fairy Much อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ จะอาใช้ ให้เพจด้วยนะคะ